ตั้งลูกนี้โอ้ยท่วมบล็อก
ตั้งลูกนี้โอ้ยท่วมบล็อก
มือปราบเอาแต่หยอดเอาเห็นไหมล่ะครับ
บล็อกดี ทีมเอื้อม
เกาะด้วยหลังเท้ายังไงครับปิวไปได้แล้ว
บล็อกดี
บล็อกทำงาน เอ้าติดบล็อก เล่นเองเอาก็ยังบล็อกอีกโอ้โห ดาบสามโอ้โหต้องดาบสามครับ
เตจินฟาร์มได้แต้ม
นี่ถ้าผมไม่ใช่เอกพละนี่ผมหลบไม่ทันนะครับลูกเมื่อกี้เห็นไหมครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม 0-0
อึ๊บอุ้ย
เสียโดนแขน ทีมเตจิน
โอ
ฟาร์มได้แต้ม
้ ลูกนี้แก้ชาติมาให้ดูนี่
1-0
ขอบคุณไปยังท่านนายกทศพลกระแสสิทธิ์เอาลูกนี้ยังไงครับแกยังไงผิวไหวเหนือสานาแม่ลูกนี้
ทีมเตชินฟาร์มได้แต้ม
ก็วิ่งตามไปชงหยุดทั
2-0
เจ็บสายฝาเสริมโอ้
เจ็บสายฝาเสริมโอ้
เตชินฟาร์มได้แต้ม
ลูกนี้รับกระชอกครับ อัดลูกนี้ยังอยู่ครับซันนี่ มือปราบสัมภเวสี
ลูกออก เอื้อมพรได้แต้ม
ไปลูกนี้ผิดเหลี่ยมครับ
1-3ลูกดี เตชินฟาร์มได้แต้ม1-4เตชินฟาร์มได้แต้ม5-1เอื้อมพรได้แต้ม
สายฟ้า
5-2
ปั่นยอดตรงนี้โอ้ยดูสิครับ
โอ้ยดูสิครับ
พรได้แต้ม
อาณาว่าห่างเน็ตนะ
5-3
อัดมาลูกนี้ตัวทำมา ปังกับอภิรักษ์ โอ้ยจตุพล
เอื้อมพรได้แต้ม
ดังไประดับประเทศทั่วโลกแล้วครับอึ๊บ ว่ายังไงครับมือปราบสัมภเวสีลูกนี้
เตชินฟาร์มได้แต้ม4-6
ท้องเบาๆครับ ยังไม่ห่างครับแม่
เตชินฟาร์มได้แต้ม
4-6
4-7
โอ้โห
เตชินฟาร์มได้แต้ม
โอกาส
8-4
เติมลูกนี้อ้าวต้องตามมาชงแล้วครับ ระวังลื่นสายไฟนะครับคุณต่ออ้าวยังอยู่ครับยังอยู่ยังไงแต้มนี้ของใครโอ้โห
แล้วครับ ระวังลื่นสายไฟนะครับคุณต่ออ้าวยังอยู่ครับยังอยู่ยังไงแต่มีของใครโอ้โห
เตชินฟาร์มได้แต้ม
แม่ ไปโดน
9-4
เสริมลูกนี้อุ้ยอ้าวกระชอกมาครับเป็นโอกาสครับซันนี่1 2อ้าว
บล็อกดี
อ้าว
เปิดดี
ทีมเอื้อมพรได้แต้ม
ชงดี
9-5
อ้าวพันหยอดแม่
เอื้อมพรได้แต้ม
ลูกนี้
6-9
อัดหลังเท้ามาเอาลูกนี้เปิดหัวยังอยู่ครับมายังไงครับมือปราบสัมภเวสีเอาอยู่แม่
ว่ายังไงครับมือปราบสัมภเวสีเอาอยู่แน่
เจทินฟาร์มได้แต้ม
ตั้งเองชงเองตีเองครับโอ้โห
เจทินฟาร์มได้แต้
ตั้งเองชงเองตีเองครับโอ้โห
ม
3 in 1 ครับเปิดชงตีเลยครบสูตรครับ
6-11
ตองเติบลูกนี้อ้าวอยู่ครับ ยังไง อ้าวกระเด้งบล็อกแม่
ลูกออก ทีมเตชินฟาร์มได้แต้ม
ยังตามไปบล็อกได้ครับแต่ว่าลูกนั้นออกเส้นข้างไป เอาละครับเป็นโอกาสของ มือปราบเอาแต่หยอดเอาเห็นไหมล่ะครับ
บล็อกดี ทีมเอื้อ
มือปราบเอาแต่หยอดเอาเห็นไหมล่ะครับ
พรได้แต้ม
ผิว
2-7เตชิน ฟาร์มได้แต้ม13-7ลูกดี เตชินฟาร์มได้แต้ม
อัดลูกนี้เข้าเท้าซ้ายครับแม่
เอื้อมพรได้แต้ม
โอ้ย
เตชินฟาร์มได้แต้ม16-8
แจ๊บสายฟ้าเอาละครับอภิรักษ์ตั้งลูกนี้โอ้ยท่วมบล็อก
ตั้งลูกนี้โอ้ยท่วมบล็อก
เลยครับแม่
เอื้อมพรได้16-9
แจ๊บเสริมโอ้โหอภิรักษ์ครับแม่ ตั้งง่ายๆเลยครับลูกนี้เป็นอย่างโอ้โห
เอื้อมพรได้แต้ม
อัดมาโอ้โหลูกนี้เข้าช่องเลยครับแม่
อัดมาโอ้โหลูกนี้เข้าช่องเลยครับ
โอ้ย ลูกนี้ต้องตามไปเตะครับเพราะว่า
ออก เอื้อมพรได้แต้ม
ลูกทั้งต่ำแล้วก็ไกล โอ้เปิดหลังเท้าลูกนี้ตีอ้าว
ลูกออก
ชง
เอื้อมพรได้แต้ม12-17
อัดมาโอ้โห
เอื้อพรได้แต้ม
อัดมาโอ้โห
โอ้โห ก็ถือว่ายังไม่ห่างครับเอาลูกนี้เอาหูเกาะด้วยหลังเท้ายังไงครับปิวไปได้แล้วบล็อกทำงาน
บล็อกดี
เกาะด้วยหลังเท้า ยังไงครับปิวไปได้แล้ว บล็อกทำงาน
แล้วครับทีนี้มือปราบสัมภเวสีโอ้โห
ทีมเจจินฟาร์มได้แต้ม
อัดมาหน้าซ้ายครับลูกนี้พิวไหวเหนือสายน้ำโอ้ย
ลูกออก
ออกอีกครับ
เจจินฟาร์มได้แต้ม
แต่ว่า
เสีย ทีมเจจินฟาร์มได้แต้ม
ลูกลงพื้นแล้วครับ
20
อัดลูกนี้อุ้ยยังอยู่ครับ อ้าว
ทีม
4-20อัดลูกนี้โอ้เปิด1 2ชงลอยๆครับของอ้าวยังอยู่ครับยังไง ยังอยู่ครับแต้มนี้จะเป็นของใคร แต้มนี้จะเป็นของ โอ้โหคล้องลงหลังบล็อกอีกแล้วครับ
21-14เกมนักกีฬาเส้นหลัง 0-0
โอ้ยยังอยู่ครับ1 2ดาบแรกไม่ตายดาบ2อ้าว ก็ไม่ตายอีกครับ
เอื้อพรได้แต้ม 1-0ลูกออก
อุ้ยระวังด้วยนะครับเจ้าหน้าที่พยาบาลเราครับมีบริการนะครับคุณพี่อลงกรณ์
1 เท่า
เชิญนะครับเรามีบริการที่กองการนะครับ
ลูกออก
นั่น
2-1
2-1 อึบอุ้ย
เจจินฟาร์ม
อีกแล้วครับโอ
เจ้จินฟาร์มได้แต้ม
ย
4-1
อีกแล้วครับ
เจจินฟาร์มได้แต้ม
อึบยังอยู่ครับอึบ อ้าวติดบล็อก เล่นเองเอาก็ยังบล็อกอีกโอ้โห ดาบสามโอ้โหต้องดาบสามครับ
เจจินฟาร์มได้แต้ม
เอ้าติดบล็อก เล่นเองเอาก็ยังบล็อกอีกโอ้โห ดาบสามโอ้โห ต้องดาบสามครับ
อัดมาหน้าขวา โอ้โห
ดี
โอ้โห
เจจินฟาร์มได้แต้ม
โอ้ อึบอุ้ยยังครับ ลูกนี้กลางสนาม
ลูกออกเอื้อมพรได้แต้ม 7-2
โอ้โห
ลูกดี 9-2
ตักมาอุ้ยหยอดบล็อกลูกนี้ยังอยู่ครับผิวไหวเหนือสายนะอ้าวบล็อกทำงานอีกครับ
บล็อกดี
ผิวไหว เหนือสายนะอ้าว บล็อกทำงานอีกครับ
ทีมเตชินฟาร์มได้แต้ม
โอ้ดูสิครับ
เอื้อมพรได้แต้ม เตชินฟาร์มได้แต้ม เตชินฟาร์มได้แต้ม
เตชินฟาร์มได้แต้ม
เอื้อมพรได้แต้ม
เอื้อมพรได้แต้ม
ลูกออก5เอื้อมพรได้แต้ม
เอื้อมพรได้แต้ม
ลูกออก ทีมเตชินฟาร์มได้แต้ม6-13เตชินฟาร์มได้แต้ม6-14
อาจดูนี่อู ซันนี่ครับ มือปราบสัมภเวสีแม่
เตชินฟาร์มได้แต้ม
ครับ อัดลูกนี้โอ้โห
เอื้อมพรได้แต้ม15-7 15-8เอื้อมพรได้แต้ม ลูกดี10-16 เจจินฟาร์มได้แต้ม
ผู้ตัดสินเราก็ไม่ทานข้าวเลยนะครับนี่
17-10
17-10อัดลูกนี้ งัดขึ้นมาลอยตัวอ๋อหยอดก็ยังอยู่ครับดักได้เอ้า1 2แล้วก็โอ้โหหายเลยครับระวังนะครับ
ขึ้นมา ลอยอ๋อหยอดก็ยังอยู่ครับดักได้เอ้า1 2แล้วก็โอ้โหหายเลยครับระวังนะครับ
12
โอ้โหลูกนี้เข้าเท้าซ้ายครับ
เจจินฟาร์มได้แต้ม
แม่
2-18
อัดแรงโอ้โห สันนี่ชงมือปราบสัมภเวสีเฮ้ย
เจจินฟาร์มได้แต้ม
อัดแรงโอ้โห สันนี่ชง มือปราบสัมภเวสี เฮ้ย
ปั่นหยอดลูกนี้ซันนี่เกาะขึ้นมามือปราบสัมภเวสีเอ้ากระเด้งบล็อกยังไงฮึบยังอยู่ครับ1 2ดาบแรกไม่ตายดาบ2เอ้า
เจจินฟาร์มได้แต้ม
องดาบแรกไม่ตายดาบสองเอา
2-20
อัดลูกนี้แรงออกอยู่โอ้โห เรียบร้อยครับแม
21
่
อัดลูกนี้แรงออกอยู่โอ้โห เรียบร้อยครับแม่
2เกมนักกีฬาเส้นหลัง สรุปผล
เลข9กับเลข3ครับ9 3 9นี่คือ9หน้า3นี่คือ3 3เป็น9ก็เป็น93ครับ
93 นับ 1ครับใครมีแบงค์ที่